ผู้กององอาจ ผมจะให้คุณนำทีมเข้าตีภูมะเขือ พวกเรา ลุย หมู่มอสนำโดรนหย่อนระเบิด ได้ตามสั่งครับผู้กอง ไข่ไปกิน จ่าอวบจัด อาร์ พี จี ให้มันซักลูกดี จัดไปครับ มันยิงมาอีกแล้ว เอาโดรนไปจัดการ ล็อกพิกัด เอาไข่ไปกิน
พิกัดเป้าหมายชัดเจน ส่งข้อมูลให้ส่วนยิง
กระสุนพร้อม บรรจุ
ท่านครับ กองทัพบกขอการสนับสนุนทางอากาศ
ส่งเครื่องกริพเพน
พวกคุณทำได้เยี่ยมมาก